นั่งอยู่ ตั้งนาน ดึงเซฟกันเลย ตัวอะไรเอ่ย โอ้ อะไรวะ ยกครึ่งข้อลงครึ่งข้อ นี่ไงมาแล้วครับ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาสู่ผู้ชมครับครับวันนี้ก็ มาพบกันอยู่ที่หมายหนองประปาคือเก่าครับ ช่วงนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็น่าสิบ่ได้ไปไสดอกครับไปข้างนอกก็ น่าสิคือๆกันนี่แหละ ครับมื้อนี้ก็ลมโอ้โหลมบักแฮงเลยครับ วันนี้ก็เอาบัลลังก์เอาหยังมาครับ ก็บ่ได้ขึ้นเรือครับวันนี้ อยู่ไอ้ข้างล่างครับ ก็งวดก่อนก็มันมีปลาตะเพียนใหญ่เข้ามาอยู่แต่เขามืดๆค่ำๆพุ่นแล้วครับแต่ตอนนี้ก็มาแล้วครับตะเพียนประมาณสามนิ้วนี่แหละ เปิดหัวมา เม็ดแรกๆเลยครับ บ่รู้ว่ามันสิมาอีกบ่มื้อนี้ก็ตกด้วยระยะ สี่จุดห้า นะครับ ตั้งเป็นบาลานซ์นะครับตั้งตั้งเป็นบาลานซ์แต่น่าสิตกบ่ได้เป็นบาลานซ์เพราะเพราะว่าเอามันมันมันคลื่นแห้งครับก็เลยเอาเอาทุนขึ้นสูงๆครับ มันก็ได้สิเป็นเจหรือเป็นกินเกือบกินดิบพุ่นละครับ ไปติดตามรับชมเบิ่งครับอาจจะมั่วๆหน่อยนึงครับอาการ มันบ่แม่นบาลานซ์มันบ่เป็นบาลานซ์ดอกเนี่ย ไปอิหยังก็สร้างครับขอให้ปลากินมันกินอยู่ครับเมื่อกี้ ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับปลาตะเพียน ประมาณสามนิ้วนี่แหละ มาสิมาอีกบ่ ลมครับลมโอ้ย ปลาหรือคลื่น <laughs> มั่วๆไปละ ช่วงนี้ก็โอ้ยไปไสก็ แล้วคือเก่าครับ ว่าหมายเด็ดๆบ่เด็ดๆก็ยังตายคอรอคือเก่า อากาศช่วงนี้ เฮ้ย อืมอืม เอาอยู่ไหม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  เอาอยู่ไหม ต้องมาปักทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวปักร่มใหม่ก่อนครับ ต้องมาปักทางนี้ นะครับโอ้ยลมตอนนี้ก็ ไม่มีทีท่าว่าจะ เบาลงเลย ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆตายตายตาย เราจะรอดไหมวันนี้ เราจะรอดไหมวันนี้ ลมก็ล่มก็จะพัง ผูกไว้สองเส้นก็ยังบ่อยากอยู่ครับลมแห้ง ครับตอนนี้ก็เงียบกริบครับเงียบกริบ เปิดมาแต้มเดียวก็หายไปเลยครับ เอามา หาเบิ้งช่วงค่ำๆกับเผื่อมัน เขามาช่วงค่ำๆครับ ช่วงนี้เงียบกริบแล้ว มาหาเบิ้งช่วงค่ำเบิ้งครับ เผื่อมันมาค่ำๆ น้ำกดลงเอ้ย มันตั้งสูงๆแล้วก็ยังกดลงดีนะ มาแล้วครับนั่งอยู่ เงียบตั้งนาน ดึงเซฟไปเลย ตัวอะไรเอ่ย โอ้ โอ้นั่งอยู่ตั้งนาน นึกว่าของใหญ่ ตกใจบดครับ ดึงเซฟไปเลย ดึงคันไปเลยตกน้ำเลย โอ้ นึกว่าตัวใหญ่ นะครับอยู่อีกสักหน่อยครับอยู่อีกสักหน่อย ว่าสิเก็บของแล้ว <laughs> มีมาตัวหนึ่งครับ ดึงคัน ตกน้ำเลยครับตะเพียนหน่อย ก็บ่น้อยไปไหนก็ใส่ประมาณสี่นิ้วครับ ใส่งามอยู่ <laughs> ตกใจหมดนึกว่าของใหญ่ครับ อยู่ๆดึงคันตกน้ำไปเลย เออ เอามา เบิ่งอีกสักหน่อยครับ ตอนแรกว่าสิบ่อยู่นะ <coughs> ตอนแรกว่ากำลังสิว่าสิเก็บของแล้วครับ เอาอีกสักหน่อยครับอยู่อีกสักหน่อยเผื่อมันเข่าอีกครับ เดี๋ยวเพี้ยนมันเข่าค่ำๆครับ นั่งอยู่แต่บักโดนก็บ่บ่มีบ่มาครับ เพิ่งเข้ามาค่ำๆนี่ ยกมาไหมยกอะไร เฮ้ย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 อาการนี้ อาการ อาการเสียวอยู่นะ อาการเสียวไอ้ ตะเพียนอยู่นะ บ่ไปว่ะ จะให้สับครึ่งข้อเนี่ยเหรอ เกินไปมั้ง สับครึ่งข้อเกินไปมั้ง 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 โอ้ ว่าแล้ว จริงๆครับ ปลาขาวน้อยอีหลี กินไหมโหดจริงๆ เอา อีกดิ โบโบ้ทำไมไม่มามาทำไมตัว น้อยๆ เอาครับตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งละ เงียบไปเลยครับ เออตอนหกโมงก็พอมีอาการอยู่ตอนนี้ก็เงียบไปเลยครับ นะอีกสักหน่อยครับเก็บของครับ เริ่มเย็นแล้ว นี่ก็เหมือนมีอาการครับแต่มันเป็นอาการเบาๆน่าจะเป็นปลาน้อย ถ้าปลาตะเพียนเนี่ยมันไหลละ มันไม่อยู่แบบนี้หรอก เนาะอีกสักหน่อยครับสักสามสิบนาที เก็บของ ยกครึ่งข้อลง ลงครึ่งข้อยกครึ่งข้อ อะไรวะ ยกครึ่งข้อลงครึ่งข้อ นี่ไงมาแล้วครับไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ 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 ไอ้โบ้แล้วครับ ตะเพียนโบ้ครับ มาสิมันต้องมาสิ ต้องมาสิครับ โอ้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  เบาเบาเบา เบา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  ในที่สุดก็มาครับเดี๋ยวมันต้องมาอีกว่าจะเก็บของไม่ได้เลย ว่าจะเก็บของจะเก็บของไม่ได้เลย ว่าจะเก็บของไม่ได้เลย ว่าจะเก็บของไม่ได้เลย มาครับเออเออเออ หาครับไซส์งามอยู่ครับ อีกแต้มครับ มาอยู่ นึกว่าปลาเล็กครับเหล่นยิ่ง เบาๆนะ แต่ก็ไหลถ้าไหลแบบนี้ก็ใช่เขา ถ้าไหลสุดดอกจังสีก็ใช่เขา ยกมาเบาๆยกมาเบาๆอีกแล้วยกมาเบาๆอีกแล้ว อันนี้ประมาทไม่ได้เลยนะครับเฮ้ย อุ้ยเฮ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 ้ย เมื่อกี้น่าจะใช่นะ สับเร็วเกินไปหรือสับไม่ทันวะ เอากันพอจะเอาจริงก็เงียบครับทีนี้ โอ้ พอจะเอาจริงก็เงียบเด็บบาดนี่ พอจะเอาจริงก็เงียบได้บาดนี่เงียบเลยเอาสังงั้นก็เก็บของครับ คันบอกคันบอกว่าเก็บของนี่มันบ่กินเด้เนี่ยเอา สิเก็บของแล้วเด้อ เก็บของแล้วเด้อ มาครับ หนาวฮะ เงียบแล้ว ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะ หมดเวลาเพียง ซ้ำนี้นะครับพอซ้ำนี้ละ สำหรับไม้นี่ก็ ยังบ่เกินสามแต้มจากเทือครับ สองแต้มสามแต้มแต้มเดียว ประมาณนี้ครับ <laughs> บ่บ่เกินนั่น โอ้ย เอาก็ตามต่อเรื่อยๆครับสำหรับไม้นี่ก็ เพราะว่ามันจักสิไปไสไปไสก็คือเก่าล่ะครับแบบนี้ลักษณะอากาศแบบนี้ ไปครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอซ้ำนี้ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สุขคนกับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปทอดกิน ตัวนี้ต้องไป สิ่งเกาะผมพอมา เอ้ย เอ้ยโตขึ้นมา